All I want is you, yeah. All I want is you, yeah. All I want is you, yeah. All I want is, all I want is you, yeah.
สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับและวันนี้เราอยู่กับมือถือจาก vivo ครับและนี่ก็คือ vivo ตระกูล วี ยี่สิบ ตัวล่าสุดที่ออกมาครับน้องเล็กคนสุดท้องนี่ก็คือ vivo V ยี่สิบ SE นั่นเองครับหลังจากที่ออกมา วี ยี่สิบ Pro วี ยี่สิบ นะครับวันนี้ออกมาเป็นตัว V ยี่สิบ SE แล้ววันนี้ประกาศราคามาเรียบร้อยครับ
สำหรับราคาของตัว vivo V ยี่สิบ SE อยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สำหรับ vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้นะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของความบางของตัวเครื่อง และความสวยงามของตัวเครื่องเหมือนกับตระกูล วี ยี่สิบ อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้วนะครับซึ่งสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนั่นเองครับสีที่ถูกส่งมาให้ผมตัวนี้นะครับสีก็คือ Oxygen Blue นั่นเองคอนเซปต์ของเขาเนี่ยประมาณว่าท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยออกซิเจนนะครับอีกสีหนึ่งก็คือตัว Gravity Black นะครับสีดำหรูหราเรียบหรูมากๆเลยทีเดียวครับตัว vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้ครับ ตัวนี้หน้าจอของเขา หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอของเขาดีไซน์เป็น Halo Full View Display ครับ ซึ่งกล้องหน้าของเขาเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นั่นเองครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับมีกล้องมาด้วยกัน สาม ตัวครับ โดยกล้องตัวที่ความละเอียดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวรองลงมาครับ แปด ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายในมุมกว้างนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ สอง ล้านพิกเซลสำหรับการถ่าย depth นั่นเองครับที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีลำโพงหนึ่งตัว ช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลมาให้ ซึ่งในกล่องของเขาเนี่ยมีหูฟังมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ให้ fast charge มาถึง สามสิบสาม วัตต์นะครับ สามสิบสาม วัตต์เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับสำหรับด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ สอง นาโนซิมนะครับ และสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้เพิ่มครับ ตัวนี้ RAM แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด ที่ครอบบน Android เวอร์ชันสิบ เรียบร้อยครับหัวใจสำคัญของตัว vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ ซี พี ยู ครับ เลือกใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ ตัวที่หลายคนมั่นใจนะครับในเรื่องของความแรง เรามาทวนคะแนน AnTuTu กันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับสำหรับตัว Snapdragon หกหกห้า นะครับ คะแนน AnTuTu นะครับทำไปได้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นคะแนนของตัว ซี พี ยู เนี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน และ จี พี ยู อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้นะครับ Facebook Instagram แล้วก็ในส่วนของ YouTube ให้ดูนะครับ โอเค เรามาดูความไหลลื่นบนหน้าจอที่เป็น AMOLED ของ vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้ฮะ นี่นะฮะ นี่คือความไหลลื่นนะครับ ซึ่งผมบอกให้เลยว่าการเลือกใช้จอ AMOLED นะครับ ข้อดีของเขาก็คือเรื่องของการสู้แสงได้ดีอย่างแน่นอน มาดู YouTube เอช ดี อาร์ บ้างครับ ปรับเป็นที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ โอเค ผมจะบอกว่าสีสันของหน้าจอถือว่าสวยงามมากนะครับ และเสียงของเขาถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ดูหน้าจอของเขานะครับ การที่ใช้ตัวที่เป็นตัว Halo Full View Display ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รกหูรกตาแต่อย่างใดครับ หน้าจอเนี่ยเต็มมากๆ สัดส่วนของหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตัว body นะฮะ ดีไซน์มาอย่างแบบเรียกว่าใช้งานได้แบบเต็มเต็มตามากๆจริงๆครับโอเคครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Multi Turbo นะครับ แล้วก็ตัว Ultra Game Mode ที่มีผู้ช่วยผู้จัดการเกมมาให้ตามสไตล์ของตัว vivo อยู่แล้วนะครับ สายเกม โอเคครับ วันนี้ผมลองเกมไป สอง เกมนะครับสำหรับตัว vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้นะครับ อันหนึ่งก็คือ พับ จี แล้วก็ อาร์ โอ วี ครับสำหรับ V ยี่สิบ SE ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ ซึ่ง Snapdragon ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยดีอย่างแน่นอนนะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือทำว่าให้แบบ ก็ถือว่าให้มาแบบเต็มที่จริงๆนะครับในเรื่องของทั้ง RAM และก็ ROM นั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ พับ จี ก่อนนะครับ พับ จี ตัวนี้เนี่ยปรับระดับได้ประมาณหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการเล่นเกม พับ จี บนตัว vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้ก็คือเรื่องของความคมชัดของหน้าจอนะครับอันดับแรกก่อน ความไหลลื่นของเกมครับถือว่าทำออกมาได้ดีตอบสนองได้ดีมากๆครับระบบเสียงนะครับที่ลำโพงหนึ่งตัวนะฮะวันนี้ไม่ได้ใช้หูฟังนะใช้ลำโพงหนึ่งตัวนะครับเสียงของเขาเนี่ยให้เสียงที่มีมิติและครบมากๆจริงๆครับสำหรับ พับ จี เนี่ยถือว่าให้ผ่านเลยทีเดียวนะครับมาที่เกมที่สองกันบ้างนั่นก็คือ อาร์ โอ วี ครับ อาร์ โอ วี เนี่ยปรับทุกอย่างสุดแล้วนะครับ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า จนถึง หกสิบ นะครับขึ้นอยู่กับจังหวะการตีของเรา แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมใช้โหมดที่เป็นเล่นกับบอทนะครับเพราะว่าคะแนนผมเนี่ยตอนนี้ไม่ถึงนะเล่นกับบอทไปตลอดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากสำหรับการเล่น อาร์ โอ วี บนตัว vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมเลยก็คือเรื่องของหน้าจอที่มันแจ่มมากๆมันให้ความคมชัดที่สูงมากๆทีเดียวกับจอที่เป็น AMOLED ตัวนี้นะครับความไหลลื่นดีอย่างแน่นอนนะเสียงกระหึ่มนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับทั้งสองตัวเนี่ยทำความร้อนออกมาได้ดีนะครับเรียกว่าอยู่ในระดับที่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย vivo เองเนี่ยเขาจัดเต็มในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้ว ทั้งมีทั้งตัวที่เป็น Multi Turbo มาให้นะครับ Ultra Game Mode มาให้นะครับควบคุมความร้อนและก็ให้ความไหลลื่นในการเล่นเกมนั่นเองครับ
So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest. You're only looking for one thing.
You wanna steal my heart from me.
โอเค มาถึงช่วงที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ กับแขกรับเชิญของเรา วันนี้น้องนางแบบของเราคือน้องโอปอนั่นเอง สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้พี่บัมกับ vivo V ยี่สิบ SE ที่จะเอามาลองถ่ายรูปกับน้องโอปอหรือน้องปอแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่บอกว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขายังคง keep ความรู้สึกของตัว vivo V ยี่สิบ Series อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่าย Night Mode ที่เป็นเซลฟี่นะครับ แล้วก็กล้องหลังที่ให้ความคมชัดมากๆ
อืม
วันนี้จะได้ไปลองถ่ายรูปกันแล้วนะ โอเคป่ะ พร้อมไหม
โอเคค่ะ พร้อมมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปกันเลยครับ
You move in stranger lanes. I can't keep up with it. Since we met, I've seen stranger things.
โอเค เดี๋ยวพี่จะลองโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งโหมดวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้จากกล้องหลังสูงสุดก็คือเป็น โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบใส่กันสั่นที่เป็น อี ไอ เอส ไปด้วยตัวนี้ก็รองรับนะครับ ในส่วนของตัว Ultra Stable Video เดี๋ยวพี่ลองให้ดู
So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest. You're only looking for one thing. You wanna steal my heart from me. I got it, my love, like it was Fort Knox. I kept it under lock and key. No breaking in, no heartbreaks again. Those bad boys and the scars they leave. But I barely felt you walk by. But you saw something that you liked. Oh, you were armed and I was charmed, but you were a thief. So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest. So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest. You're only looking for one thing. You wanna steal my heart from me. This is a hold up, give me all you got. I'm here, honey, take your shot. I'll be your Bonnie to your Clyde, baby. You got that thing that drives me crazy. But I barely saw you walk in. But you saw something that you need. Oh, you were smooth, and I was too. But you were a thief. So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest. So raise 'em up, up, up to the sky. This is the highest, this is the highest.
โอเคครับ วันนี้เราได้รูปกันเยอะมากเลยน้องโอปออ่ะเป็นไงบ้างรูปแต่ละรูปที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ตัวที่เป็น Super Night Mode Selfie ชอบไหม
ชอบมากค่ะ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างรูปเนี้ยคือแบบ
เออดีสวยสวยจริง
ถ่ายแล้วแสงแบบองศาได้อะไรได้หมดเลยแล้วคือภาพแบบชัดด้วยนะโดยส่วนตัวเคยแบบว่าถ่าย
อ่าอ่า
night mode แล้วแบบไม่ค่อยประทับใจอะแต่อันเนี้ยคือแบบอยู่
อ่า อ่า อืมสวยจริงสวยจริง
เอาอยู่เลย
นะดูแต่ละรูปสวยมากเลยเนาะดูแรกเราเนี่ยวันนี้ก็สวย
อันอื
เนาะเออพี่ว่าเออตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังที่ถ่ายเป็น night mode เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเรามีไปลองตัวที่เป็นวิดีโอ Face Beauty ด้วย ที่เป็นวิดีโอที่สามารถจะปรับแต่งหน้าหรือรูปแบบหน้าของเราได้อย่างนี้ใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้คือชอบมากเลย เพราะว่า
อ่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องชอบค่ะผู้หญิงหลายๆคนนะคะ
เออ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันสามารถแบบแต่งหน้าให้เราได้ลบสิวหน้าเนียนแล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าของเราได้ด้วย
เออ อืมอืม อืม คือเรียกว่าใส่ลูกเล่นมาแบบเต็มที่จริงๆนะครับในเรื่องของฟิลเตอร์ก็เหมือนกันมีฟิลเตอร์ที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
portrait mode ต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมว่ากล้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ครบทุกมุมเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Wide หรือมุมกว้าง หรือว่าเป็น macro ที่เราถ่ายเมื่อกี้ถ่ายเล็บถ่ายตรงไวโอลินตรงนี้พร้อมๆกันนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายความละเอียดสูงที่เป็น
ใช่ ใช่ ค่ะ
เอ ไอ สี่สิบแปด ล้านด้วยได้ เอ ไอ สี่สิบแปด ล้านก็คือเป็นภาพความละเอียดสูงไว้สำหรับการที่เราจะถ่ายรูปแล้วอยากจะขยายรูปหรือว่าจะซูมไปตามจุดต่างๆ แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลย แล้วก็ตัวนี้กล้องหลังวิดีโอก็เป็น โฟร์ เค ได้สูงสุดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวนี้ผมว่ามันก็คุ้มค่าในเรื่องของราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล้องให้มาอย่างจัดเต็มและครบ รวมถึงตัว ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon หกหกห้า ถ้าใครเอาไปเล่นเกมนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เลยดีกว่า
อืม
แล้วก็ตัวนี้ให้fast charge มาที่ สามสิบสาม วัตต์ด้วย
โอ
คือแบตเตอรี่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่เยอะ
้
เราต้องการแบบชาร์จแบตเร็วๆนะครับตัวนี้ครึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณ
ใช่ค่ะ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อืม
ถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าคุ้มค่า
อืม <laughs> โอเค vivo V ยี่สิบ SE ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจยังไงลองไปหาเล่นดูได้ตามศูนย์บริการของ vivo ครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ V ยี่สิบ SE ตัวนี้ฝากคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องโอปอมากเลยทีเดียวที่รบกวนกันยามดึกขนาดนี้
ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อที่จะมาทดสอบกล้อง
ถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าได้รูปสวยเยอะมาก
<laughs> อ่ะ ได้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งรูปนี้ให้แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากแล้วพบเจอกันใหม่กับ BumpUpIT ในตอนหน้า วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย